เอาอย่างเช่นของท่านเอเนี่ยมันรวมอยู่ที่ใจอย่างเงี้ย มันไม่มีการเรียนรู้ที่มารู้กายมารู้ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันไม่รับรู้เท่าที่ควรเลยล่ะ มันบริหารไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปทำเลยที่สงบแล้วไม่รู้อ่ะ มันเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป ให้มันเป็นธรรมชาติดีกว่าแล้วก็เรียนรู้กับมัน แล้วอย่าไปกลัวมันฟุ้งมันฟุ้งก็เป็นนามอย่างหนึ่งนะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เป็นนามก็ไม่เป็นไร ให้รู้ความต่างกันว่ามันฟุ้งก็อย่างหนึ่งกลับมาก็อย่างหนึ่ง เวลากลับมานั้นมีความเพียรกับสติแล้ว
บางทีเวลาอย่างเวลาอย่างเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมีจะมีปัญหาว่าบางทีเราชอบคิดไปก่อน คิดไปว่าจะต้องทำอันเนี้ย แล้วก็ไปทำ มันจะมีอันนี้
เช่นจะไปทำอะไร
สมมุติอย่างหิวน้ำอย่างเงี้ยค่ะตอนพระอาจารย์ไปเรียก หิวน้ำโยมก็ เดินไปเดินไปหยิบอย่างเงี้ยมันบางทีต้องบางทีคิดไปก่อนเงี้ยแต่นี่ขาดสติอย่างแรงเลยรู้เลย
เดี๋ยวก่อนนะมันจริงๆแล้วเขาเรียกว่าหิวน้ำหรือกระหายน้ำ กระหายน้ำอ่ะมันมันอยู่ที่ไหน อ่าเช่นกระหายน้ำอยู่ที่ไหน
อยู่เอ่ออยู่ที่คอ
เออแต่ถ้าหิวอ่ะ เช่นหิวข้าวอย่างเงี้ย
หิวข้าวก็อยู่ที่ท้องค่ะ
เอออยู่ที่ท้องมันคนละที่กันเอาในกลับมาในกรณีที่ กระหายน้ำ แล้วต้องบอกกับมันไหมว่าเรากระหายน้ำ
จริงๆแล้วเราไม่ต้องบอกแต่บางทีเนี่ยก็จะมีอาการอันนี้ด้วยว่าบอกไปบอก
อ่า
เพราะเราขาดสติใช่ไหมคะหรือเรารีบร้อนเลย
ไม่ไม่ไม่ให้เรียนรู้กับเขาก่อนว่าเรามีคำพูดอยู่ในใจไหม
ใช่มีคำพูดอยู่ในใจ
อ่าก็ให้รู้และอีตอนที่เรากระหายน้ำ เราไม่มีคำพูดในใจมีไหม
มี
อ่าให้เรียนรู้อย่างเนี้ย
มีที่ไม่ที่ที่ไม่บอกก็มีที่บอกก็มี
อ่าแล้วที่บอกนั้นอยู่ที่ไหน อ่าตอนนี้ลองบอกสิ
ที่บอก ที่บอกมันน่าจะอยู่ที่ใจ
เออแล้วที่กระหายน้ำอยู่ที่ไหน
ที่ขายน้ำก็อยู่ที่คอ
เออนั่นมันคือคนละที่กันนะ แล้วถ้าหากว่าในกรณีมันอยู่ที่ใจ เราบอกมันหายแล้วนี่ ได้ไหม
ไม่ได้
เออมันไม่ใช่อยู่ที่เราบอกนะ
ใช่ไม่ได้อยู่ที่เราบอก
เออมันอยู่ที่มันอยู่ที่กระหายน้ำมันอยู่ที่ทุกข์ตรงนั้น แล้วเวลาไปแก้ทุกข์เอาน้ำมาใส่อ่ะรู้ไหม
นั่น เออบางทีบางทีก็รู้บางทีก็ไม่รู้
อ่าก็ให้เรียนรู้กับเขาว่านึกก็อย่างหนึ่งรู้สึกก็อย่างหนึ่ง ที่รู้ก็อย่างหนึ่งที่ไม่รู้ก็อย่างหนึ่ง ให้เรียนรู้กับเขานะไม่ใช่เรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องผิดเรื่องถูกอะไรหรอก ให้รู้สมุฏฐานของมันว่าหิวอยู่ที่ไหนกระหายอยู่ที่ไหนแล้วเวลาเรานึกเราบอกเราพูดอ่ะอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าเมื่อกี้โยมก็บอกแล้วว่ามันอยู่คนละที่
คนละ คนละที่คนละที่
เออตอนนั้นมันทุกข์ที่ไหนก็ต้องไปรู้ที่นั่น เช่นทุกข์กระหายก็ต้องไปรู้ที่คอนะไม่ใช่อยู่ที่เรานึกบอกเขา หรือว่าหิวข้าว หรือว่าอิ่มข้าวก็ให้รู้ รู้ที่มันเป็น ไม่ใช่ไปบอกมัน นะบอกก็อยู่อีกที่เองนะ
โอ้ ก็จะเลิกได้เออบางทีก็หายไปนะคำพูดพวกนี้แต่บางทีเขาก็กลับมาเนี่ย
ให้รู้
มาแรกๆเนี่ยเขากลับมา
ให้รู้ก็เท่านั้นเองมันมีคำพูดก็ให้รู้คิดนึกปรุงแต่งก็ให้รู้ ไอ้ที่มีคำไม่มีคำพูดอ่ะไม่คิดนึกปรุงแต่งอ่ะแล้วที่รู้สึกรู้ก็ให้รู้
ให้เรียนรู้อย่างเดียว
อ่าให้รู้เขานึกก็ให้รู้ว่านึกไงรู้สึกก็ให้รู้ว่ารู้สึกนะ ไม่ใช่นึกไม่ดีไม่ถูกไม่เอานะรู้สึกแล้วก็ดีถูกเอาไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นการศึกษาเขาทั้งหมดแหละ ไม่ใช่เรื่องดีเรื่องไม่ดี ถ้าหากว่าเราคิดว่ามันไม่ดีเราก็จะปฏิเสธ นึกเนี่ยไม่ดีไม่ถูกแล้ว แต่ถ้ารู้สึกเออดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ศึกษากับเขาหรอก
โยมเอ่อโยมมาวันแรกเนี่ยเอ่อทำความสะอาดซะส่วนมากโมแทบไปรูปรูปว่าที่ไหนมีโยมก็ทำการเช็ดเช็ดเช็ด ยังปฏิบัติเอ่อแล้วก็มุ่งไปเรื่องความสะอาด
ก็ไม่เป็นไรให้รู้
เออโยมก็มุ่งไปเรื่องว่าเออสะอาดหรือยัง
ก็ให้เรียนรู้ เรียนรู้วันที่เราจะต้องทำจริงๆอ่ะ
บางทีก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะ
จริงๆอ่ะเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มจะทำ
แบบมุ่งไป
ทำไมต้องปัดฝาดเช็ดถู
ตั้งแต่เริ่ม
ทำความสะอาดทำไมต้องทำ
ตั้งแต่เริ่มเลย
มันไปสัมผัสมือหรือเท้าหรือไปสัมผัสทางตาทางไหนที่ที่ไปรู้สึกแล้วมันรู้สึกไม่สบาย มันเป็นทุกข์ยังไงที่ต้องทำกับมัน อันเนี้ยบอกให้รู้นะไม่ใช่ต่อไปฉันต้องรู้นะ
บอกบอกอ๋อ
บอกให้รู้ไว้ว่าเราไปทำเพราะอะไร แล้วเวลาทำรู้อีกไหมเนี่ย
เวลาทำก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง
เออแล้วเวลาเลิกทำแล้วรู้สึกยังไง เนี่ย อาตมาเห็นบ่อยเวลาที่ ฝาดอะฝาดขยะ เวลาเราไม่ฝาดอะ เราก็ไม่ได้เห็นหรอก แต่พอเราฝาดมารวมๆกันแล้วโอ้ยทำไมขยะมันเยอะจัง โยมเคยเห็นไหม เหมือนเวลาที่เราไม่เข้าปฏิบัติไม่ได้ปลีกวิเวกอะไรเราก็ไม่ได้เห็นหรอกกิเลสมันก็เกิดอยู่ตลอดทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณแหละ แต่พอเวลาเรามาปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนั่งคนเดียวนอนคนเดียวเจริญสติปัฏฐานวิปัสสนา มันกลับเห็นกิเลสเกิดเยอะทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ ไม่รู้โยมเคยเห็นหรือเปล่า
ใช่ใช่ เออเห็นว่าเออทำไมต้องสะอาดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยต้องไปเรียนรู้ว่ามันมีทุกข์อะไร แล้วพอมันเห็นแล้วว่ามันไปสัมผัสมือเท้าแล้วมันรู้สึกยังไง ต้องไปเรียนรู้กับเขานะ หมายนั้นมันจะทำด้วยความเคยชินนะ เช่นพอตื่นเช้ามาก็ฟ้าไม่ฝาดนี่ ไม่รู้ว่ามันทุกข์อะไร เคยเห็นไหมตื่นเช้ามาเอาฟ้าไม่ฝาดก่อนแล้ว
โยมโยมไม่เป็นอาการนี้แต่โยมจะไม่เอามือไปลูบลูบตรงไหนมีฝุ่น
เออ ต้องดูสิว่ามันไปสัมผัสทางตาหรือสัมผัสทาง
ตาดำฝุ่น ทาง
ฝ่าเท้า แล้วมันเกิดทุกข์อะไรทำไมต้องทำ แล้วถ้าไม่ทำแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไง ลองไปเรียนรู้กับมันนะ แล้วมันจะเรียนรู้ว่าโอ้มันมีความจำเป็นที่จะต้องทำ แล้วเวลาทำรู้สึกยังไง มันรู้สึกยังไงกับทำนั้นด้วยมีสติไหมหรือไม่มีหรือคิดนึกปรุงแต่งหรือฟุ้งซ่าน
มี มีน้อยมากมีนิดหน่อย
ไปเรียนรู้กับที่รู้แล้วไม่รู้ตรงนั้น ต้องเรียนรู้ทุกกระบวนท่าแล้วแต่จะรู้ได้นะ
อย่าง นั่นแสดงว่าต้องต้องต้องทุกตอนเลยที่
ไม่ไม่ไม่ใช่บอกให้ดูทุกตอนให้ดูทั้งหมดให้ดูทุกอย่างไม่ใช่อย่างนั้นความหมายไม่ใช่อย่างนั้น
หมายถึงว่าถ้ารู้ได้ก็ควรจะรู้
แล้วแต่เขาจะรู้ได้อันนี้บอกให้รู้ไม่ใช่บอกให้ไปต่อไปฉันต้องรู้ทุกเรื่องทุกอย่างไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ความหมายอันนั้น ต้องทำความเข้าใจสื่อตรงนี้ว่าแล้วแต่เขาจะรู้ ที่บอกเนี่ยคือบอกให้รู้ว่าเขามีอย่างนี้อยู่ เช่นทุกข์ ที่เห็นทางตาก็ได้ เห็นขยะแล้วรู้สึกยังไง เดินแล้วรู้สึกยังไงสัมผัสกับฝ่าเท้าอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ล้างเท้าสามครั้งก็เลยถูบ้านเลย
แล้วรู้สึกยังไงแล้วที่เราเวลาไปทำ รู้สึกยังไงอีกต้องไปเรียนรู้ตรงนี้
เออ อะไรต้องล้างเท้าเออก็เลยหยิบไม้
เออแล้วแล้วที่จะต้องแก้ทุกข์อะไรต่างๆที่มันมีทุกข์อ่ะทุกข์ตั้งแต่ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบาที่จะต้องแก้ตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่ะ
กวาดแล้ว
ไปเรียนรู้กับเขาอ่ะที่เขามีอยู่แล้วอ่ะ อันนี้บอกให้รู้นะตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่ะ เรียนรู้กับเขาแล้วแต่จะรู้ได้ รู้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเขายังรู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเขารู้ได้ก็เรียนรู้กับเขานะ แล้วเขาจะรู้ไปไปมามารู้บ้างเผลอบ้างไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ้างแล้วกลับมารู้เนื้อรู้ตัวบ้างอย่างเงี้ย
เออตื่นเช้ามาเนี่ย หลังจากทำธุระเสร็จแล้วโยมบริหารร่างกายบ้างทำได้เปล่าคะ
บริหารก็ได้แต่ให้รู้ความจำเป็น นะ บริหารท่าไหนบ้างล่ะ
บริหารเอ่อแก้การปวดเข่า
อันนั้นแล้วก็รู้ความจำเป็นถ้าแล้วถ้าไม่ทำเป็นยังไง เรียนรู้กับเขาอีก แต่ถ้าหากว่ามันทำด้วยความ เคยชินน่ะ ถึงเวลาแล้วเอาตื่นนอนทำ ก่อนนอนทำถึงเวลาแล้วทำมันจะมีเวลาอย่างนี้ อย่างเงี้ยมันจะทำด้วยความเคยชินมันไม่รู้ความจำเป็นอะไรหรอก
อ๋อให้รู้ความจำเป็นว่า
ความจำเป็นอยู่ที่ไหนถ้าไม่ทำแล้วเป็นยังไง เมื่อกี้ว่ามันปวดที่ไหนนะ
จะเจ็บ เออมีเข่าค่ะข้อเข่าเจ็บ
นั่นดีแล้วถ้าไม่ทำอ่ะมันมียังไงไหมมันมีปวดมีเมื่อยมีทุกข์อะไรไหม
ก็มีอ๋อ ก่อนทำเขาก็จะมีเริ่มมีอาการละ
เออแล้วเวลา
ว่าหมายถึงว่าเข่าข้อเข่านิดนิด
เออเนี่ยเวลาทำ ก่อนทำให้รู้ความจำเป็นตรงนี้แล้วเวลาทำรู้บ้างไหม
เวลาทำก็พอรู้
อ่า
บ้างไม่รู้บ้าง
อ่า ให้เรียนรู้ตรงนี้ด้วยแล้วหลังจากทำเสร็จแล้วแล้วเป็นยังไง
อ๋อมันก็เอามันก็ดีรู้สึกสบายขึ้น
ให้เรียนรู้กับเขา ไม่ใช่ห้ามไม่ให้ทำนะแต่ให้เรียนรู้ พอจะเรียนรู้ได้ไหมล่ะว่ามัน
อืม
มีทุกข์อะไร
เออแต่แต่ก่อนทำนี่เออรู้สึกว่าเออต้องทำอันเนี้ย
ต้องถึงความรู้สึกที่มันจำเป็น
อ๋อต้อง
ต้องทำต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขา แม้อิริยาบถอื่นก็เหมือนกันเช่นนั่งอยู่นานๆแล้วมันทุกข์มันปวดมันเมื่อยมันจำเป็นก็ต้องเปลี่ยนต้องแก้ต้องทำให้เขา แล้วแต่จะรู้ได้อีกเหมือนกันตรงเนี้ยนะ
แสดงว่า
ไม่ได้ห้ามแต่ให้เรียนรู้นะ
ถึงความจำเป็นความจำเป็นในการทำอะไรแต่ละอย่าง
แต่ไม่ใช่ไปหาว่ามันจำเป็นที่ไหนจำเป็นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่หาอย่างนั้นนะแต่ความรู้สึกอะมันบอกเองว่ามันจำเป็นยังไง
อืมเอาแค่นั้น
เอาเท่าที่มันพอรู้ได้ นะฮะแต่ถ้ามันรู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอีก อันนี้บอกให้รู้นะ
รู้ได้รู้ได้บางบางบางท่ารู้ได้
ใช่บอกให้รู้
แต่แต่มันก็มีอาการแต่มันก็มีนะคะพระอาจารย์บางท่าเนี่ยทำไปแล้วรู้สึกสบายอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ให้รู้อีกแล้วรู้สึกไม่สบายมีไหม
รู้สึกไม่สบาย
เออ
รู้สึกว่ายืดบอกว่าทำแล้วรู้สึกสบาย
ก็นั่นสิแล้วรู้สึกไม่สบายมีไหมทำแล้วก็ยังรู้สึกไม่สบายอีก เปลี่ยนแก้ไปแล้วก็ยังทุกข์อีก
ก็มีเหมือนกันแต่อันนี้อันนี้พูดถึงเปลี่ยนแก้ตอนนั่ง
แล้วก็อีกอย่างมันไม่ใช่ทุกข์อย่างเดียวนะทุกข์อย่างอื่นอีกใช่ไหมฮะ
อืมที่
อันนี้มันท่านเอกมา มีอะไรเพิ่มเติม มาเรียนรู้ต่อ เรียนรู้ที่ไปห้องน้ำแล้วกลับมา ใช่ไหม ต้องเรียนรู้ทุกขบวนท่า